นี่ซื้อโซฟาไปประมาณกี่ชุดแล้วคะพอจะจำได้ไหมคะ
ประมาณเก้า เก้าชุดได้แล้วค่ะ
เก้าชุดนะคะ ต้องขอบคุณมากว่าทุกห้องของพี่ต้อยเนี่ยเต็มไปด้วยโซฟาของทางบริษัทแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนนะคะ พามาชมสาขาชัยภูมิค่ะ สาขาชัยภูมิของเราเนี่ยตั้งอยู่ในโฮมโปรชัยภูมินะคะ ใครที่แวะเวียนมาแถวนี้สามารถแวะมาคุยกับน้องก้อยได้เลยนะคะ น้องก้อยจะคอยดูแลต้อนรับทุกท่านอยู่ค่ะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีที่แนนได้มาที่สาขานะคะ ก็เลยชวนน้องก้อยเนี่ยไปขอบคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยซื้อโซฟาของเราเนี่ยไปเกือบ สิบ ชุดและตลอด สาม ปีเนี่ยเป็นลูกค้าที่น่ารักให้การสนับสนุนสินค้าของแบรนด์ Impreso เราเป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าท่านนี้นี่ทำร้านอะไรนะคะน้องก้อย
ร้านเครื่องเสียงสายฟ้าโอเซลนะคะ แล้วก็ร้านสายฟ้าปั่นเลิฟค่ะ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวเราว้าร์ปไปดูที่ร้านเขากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แนนจาก Impreso นะคะ วันนี้ค่ะแนนมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมสาขาชัยภูมิค่ะ ก็เลยมีโอกาสเนี่ยมาขอสัมภาษณ์พี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยเป็นลูกค้าเรามากว่า สาม ปีและซื้อโซฟาเรามาเกือบสิบชุด ครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสก็เลยขออนุญาตมาขอบคุณพี่ต้อยด้วยตัวเองเลยค่ะรบกวนสอบถามให้พี่ต้อยแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่ต้อยเนี่ยทำอาชีพอะไรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อต้อยนะคะ ทำอาชีพเอ่อขายเครื่องเสียงค่ะ แล้วก็จะเปิดร้านเอ่อเครื่องซักผ้าวันที่ แปด เมษายนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ใครที่สนใจเครื่องเสียงนะคะ พี่ต้อยเนี่ยเป็นร้านใหญ่ในจังหวัดชัยภูมิเลยค่ะ มาใช้บริการเครื่องเสียงและเครื่องซักผ้าพี่ต้อยได้เลย อยากสอบถามว่าพี่ต้อยเนี่ยรู้จักบริษัทเราได้ยังไงคะ
ไปเดินที่โฮมโปรนะคะ แล้วก็ไปเห็นโซฟาที่นี่เออน่านั่งก็เลยเข้าไป เข้าไปแล้วไปรู้จักเซลล์อ่าน้องก้อย น้องก้อยเขาพูดจาน่ารักดี ก็เลยอยากอุดหนุนที่นี่อะค่ะ
ค่ะ พี่ต้อยนี่ซื้อโซฟาไปประมาณกี่ชุดแล้วคะพอจะจำได้ไหมคะ
ประมาณเก้า เก้าชุดได้แล้วค่ะ
เก้าชุดนะคะ ต้องขอบคุณมากว่าทุกบ้านทุกห้องของพี่ต้อยเนี่ยเต็มไปด้วยโซฟาของทางบริษัทแล้วนะคะ
ในสภาพดีเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ประทับใจที่ตัวเซลล์น้องก้อย แล้วก็เถ้าแก่ด้วย ลดราคาให้ของแถมเยอะแยะเลย ก็เลยชอบค่ะ เลยจะไม่ไปดูที่ไหน ดูแต่ที่ยี่ห้อนี้เลยค่ะ
โซฟาต้อง Impreso ค่ะ
โซฟา อินเพโซค่ะ